ราคา 600 เนี่ย ได้ ironman สวยนะครับ มีคนเอาไปเปรียบเทียบกับ hottoys แบบว่าแต่ hottoys มันตัวใหญ่ใช่ไหมฮะ ซึ่งมันมีความคล้ายคลึงกันนะครับ แต่เสียดายนิดนึงคือ ทำไมเขาทำไฟมาเฉพาะ Mark 3 แต่ผม อาจจะมีนิดนึงนะฮะตำหนิของมัน ซึ่ง เป็นรอยอยู่ตรงนี้ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม RICHMAN STREET นะครับใน Channel Humhon on TV แห่งนี้นะครับ มาอีกแล้วครับ คลิปรีวิวของสะสมของผมนะครับ วันนี้ก็ถึงคิวของ Iron Man นะครับเพิ่งมาสดๆร้อนๆผม pre-order ไปช่วงประมาณกลางๆเดือนมิถุนายนนะครับ จากนี่เลยครับ ZD Toy Thailand นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อไปตามที่เบอร์ที่ผมชี้นี่เลยนะครับ แคปไปนะครับ ชื่อนัทนะครับ เป็นคนที่ดูแล ในกลุ่ม ZD Toy Thailand นะครับ กลุ่มของ Facebook นะฮะ ใครอยากเข้าไปก็เข้าไปได้ ใครสนใจสั่ง Mark 2 Mark 3 Mark 4 Mark 5 Mark 6 และนี่ก็คือ Iron Man Mark 7 นั่นเองนะครับ ผมเปิดให้ดูก่อนกันเลยกันนะครับ ว่าข้างในเราได้มาเป็นแบบไหน เรียบร้อยครับ แล้วก็มีของแถมให้ด้วยนะครับ จากคุณนัทนะฮะ แพ็กเกจนะครับ ก็ถ้าใครมีเคยซื้อของ ZD Toy นะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆ Mark 4 Mark 5 Mark 6 นะครับ ที่จะเป็น ตัวของ Iron Man อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี ไฟกลางอกนะครับ อยู่ตรงนี้ แต่ว่า Mark 2 Mark 3 จะเป็นครึ่งตัวนะครับ แล้วก็ จะเป็นไฟอยู่ตรงนี้ ไฟตรงหน้าอกนะครับ ZD Toy นะครับ เป็น แบรนด์ของจีน แล้วก็ได้รับลิขสิทธิ์นะครับ จากทางนะครับดิสนีย์นะครับ เห็นไหมให้เป็นผู้ผลิตนะครับ ได้อย่างถูกต้อง เดี๋ยวมาแกะดูนะครับ ข้างในมันเป็นอย่างไรบ้าง ข้างในนะครับ ก็ เปิดออกมานะฮะ เราก็จะเจอ หน้าของ Iron Man อย่างนี้ แล้วเราก็เปิดออกมานะฮะ ก็จะมีคู่มือเกี่ยวกับฐาน อยู่ข้างหลังตรงแผ่น แพ็กเกจก็จะเป็น อย่างนี้นะครับ อยู่ข้างใน แล้วก็ จะมี part เสริมต่างๆ มาให้ด้วยอยู่ข้างหลัง ก็จะมีนี่เลย มือในรูปแบบต่างๆนะครับ ตัวที่อยู่ในหุ่นก็จะเป็นมือแบบกำปั้น มาแล้วนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นมือที่แบบว่าเอาไว้เสียบนะครับ ตัวไอพ่นแบบนี้นะครับ ก็จะมีรูไว้ให้เสียบนะฮะ เจ้า Mark 7เนี่ยก็จะมีมือ ที่เป็นแบบธรรมดานะครับกางมือเฉยๆ มา4มือ แต่ว่า มันอาจจะ คล้ายกันแต่ไม่เหมือนนะครับ เพราะว่า ด้านหลังเนี่ยมันจะ ไม่เหมือนกันตรงที่ไอ้ตัวเนี้ยมันจะสั้นกว่าข้างหลังนะครับ ตัวนี้มันจะยาวกว่า เพราะอะไร เพราะว่าถ้าตัวสั้นเนี่ยมันจะสามารถทำมืออย่างนี้ได้ ส่วนตัวยาวเนี่ยมันทำยังไม่ได้ มันแค่ตรงๆนะครับ มันเลยให้มา ในหลายรูปแบบ แล้วก็จะมีฐาน ตั้ง นะครับ เอาละครับมาดู ในส่วนของตัวหุ่นกันบ้างนะครับ แกะมาก็จะมีพลาสติกรองไว้1ชั้นนะฮะ อย่างเท่อย่างเท่ เราแกะออกมาแล้วนะครับ ถ้าดูจากการดูด้วยสายตานะครับ วัดจากฝ่ามือผมก็จะประมาณนี้ คือมันเป็นสเกล1:10 ซึ่งความสูงนะครับของสเกล1:10เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 18 เซนนะครับ ประมาณนี้ Mark 7 เนี่ยก็ ถ้าใครได้เล่นของ ZD Toy มานะครับ ก็จะทราบว่า Mark 3 นะครับ จะมีไฟเปิด ไฟได้นะครับ เปิดไฟไฟก็ติดตรงนี้ ติดก็ติดตรงนี้นะครับ ส่วน Mark 7 เนี่ยไม่มีนะฮะ มาดูจุดขยับต่างๆนะครับ ข้างหลังก็จะมี ปีกให้เรากางได้ นะฮะ ตรงไหล่นะครับ ตรงนี้ขยับได้ ส่วนตัวครับขยับได้หมุนได้นะครับ เอียงได้ นะ แขนนะครับ ในส่วนแขนหมุนได้ หมุนได้รอบทิศทางนะครับ ส่วนของขาครับ ของใหม่ค่อนข้างแน่นเหมือนกัน นะครับ ขยับได้ ทั้งเข่าทั้งขาทั้งเท้านะฮะ หัวครับ ขึ้นลง หมุนซ้าย หมุนขวา หมุนค่อนข้างได้เยอะนะฮะผมมาใหม่นี้แน่นดี ของผมนี่รู้สึกว่า จะได้รับโชคมานิดนึง เป็นรอยกาว ช่างเถอะ <laughs> นะฮะสีสัน สวยงามมากนะครับ ต้องบอกว่า detail ของ ZD Toy เนี่ยทำออกมาค่อนข้างดี คือราคาในหลักร้อยนะครับ ราคาของเจ้าตัวเนี้ยคือผมอ่ะ สั่ง pre-order ไป 2 ตัว คือเจ้า Mark 7 แล้วก็ Mark 42 นะครับ ซึ่งมัดจำไป 200 แล้วก็พอถึง Mark 7 มาเนี่ยทาง ร้านเนี่ยก็ให้ผมโอนอีก 500 ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเจ้าตัวนี้มัน 600 หรือ 700 แต่มันราคาก็ ไม่หนีกว่าจากนี้ครับ ไม่ต่ำกว่า 600 แน่นอนนะครับ ราคา 600 เนี่ย ได้ ironman ในสเกลแบบนี้แล้วก็ detail ต่างๆเนี่ย สวยนะครับ คือมีคนเอาไปเปรียบเทียบกับ hottoys แบบว่าแต่ hottoys มันตัวใหญ่ใช่ไหมฮะซึ่ง มันมีความคล้ายคลึงกันนะครับ แต่ผม อาจจะมีนิดนึงนะฮะตำหนิของมัน ซึ่ง เป็นรอยอยู่ตรงนี้ อันนี้มัน น่าจะล้างออกได้นะเดี๋ยวผมค่อยไปทำมันแล้วกัน ในราคาขนาดนี้นะครับ คือ ผมว่า ZD Toys เนี่ยทำออกมาได้ดีมากสำหรับ Iron Man นะครับ จริงๆแล้วผมเป็นคนชื่นชอบการ เก็บเจ้าฟิกเกอร์เนี่ยมานานมากแล้ว แต่ทีเนี้ยด้วยประเด็นคือจะให้ผมไปซื้อ Hot Toy ผมก็คงไม่ได้มีปัญญาอะไรขนาดนั้นสำหรับผมนะครับ ผมก็เลย ซื้อมาเล่นๆ ตัวแรกก่อนก็คือ Iron Man Mark 3 มันก็จะมีไฟให้เปิด ไฟตรงนี้ไฟตรงตานะครับ เดี๋ยวผมเอามาเดี๋ยวผมเอาไปวางข้างล่างแล้วผม จะให้ดูว่าผมมีตัวไหนบ้างนะครับ ซื้อมาครั้งแรกเนี่ย ผมไม่คิดว่ามันจะโอเค มันจะโดนใจขนาดนั้นนะครับ กะว่าจะมาซื้อมาแล้วมาตั้งไว้ หน้าคอมเล่นๆสักตัวหนึ่งนะครับ แต่พอได้รับมาแล้วเนี่ย ผมรู้สึกประทับใจกับ detail ของงาน ZD Toy นะครับ ราคาแบบนี้ด้วย ผมก็เลยไปตามดูว่า ZD Toy เนี่ย ทำออกมากี่ตัว คือพอไปดูแล้วมีทั้ง 2 มีแล้วก็มี 3 ที่ผมซื้อ มี 4 มี 5 มี 6 เฮ้ย ผมเลย รู้สึกว่าต้องเก็บแล้วแหละ ต้องซื้อมาเก็บ ในราคาแบบนี้ด้วยนะครับ หลายคนนะครับ ซื้อเจ้าตัวนี้ไปแล้วก็ไปแกะนะครับ แกะข้างใน ของตัวหุ่นออกแล้วก็ไปใส่ไฟ ไฟที่เป็นแม่เหล็ก พอแม่เหล็กมาผ่านตัวก็จะมีไฟ ขึ้นตรงนี้แล้วขึ้นตรงตานะครับ สำหรับผมเนี่ยผมยังจริง ๆ ว่าอยากจะทำแต่ว่ายังไม่กล้าแกะกลัวมันแกะมาแล้วมันจะเสียหายไปนะครับ สีเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างที่ดีเลยแหละนะครับ ดีเลย แต่เสียดายนิดนึงคือ ทำไมเขาทำไฟมาเฉพาะ Mark 3 Mark อื่นๆเนี่ยไม่มีไฟตรงนี้ให้กับตรงนี้ให้นะครับ ถ้าทำออกมาได้ทุก Mark แล้วมีไฟนะ ผมว่า สุดยอดเลยเพิ่มตังค์100-200ผมว่า คนที่ชื่นชอบเนี่ยเขายอมเสียเงินนะ ด้วยรูปลักษณ์และก็สายตาที่มองไปเนี่ย ผมแนะนำว่าใครที่ชื่นชอบนะครับ น่าซื้อเก็บสะสม ราคาหลักร้อยไม่เสียดายครับ ไม่น่าเสียดาย นะฮะ ดูข้างหลัง detail ของมัน เวลาเปลี่ยนมือครับง่ายๆเลย นะ ดึง มันก็จะมีจอย นะครับ ให้เรา ใส่มือเข้าไป ยัดเข้าไป นี่เป็นมือที่ผมบอกว่ามันสามารถที่จะ คือ พับแขนขึ้นมาได้พับมือนะครับขึ้นมาอย่างนี้ได้ ถ้าเป็นเจ้าตัว ที่มี อันนี้ยืดออกมานะครับมันจะ พับไม่ได้เพราะมันจะติดนะ มือตัวเนี้ย มันจะมีรู ให้เราใส่ไอพ่นตรงนี้ได้นะครับอย่างนี้ เราก็จะได้ท่าอย่างนี้ เท้าก็ใส่ได้ครับเท้าก็จะมีรูให้เลยนะครับ เวลาเราจะใส่ นะ เวลาจะบินเวลาจะลอยก็ลอยได้เลย สอบฐานเนี่ยพอประกอบแล้วนะครับ เราจะ เอามันหนีบไว้ตรงเอวอย่างนี้นะฮะ ผมแค่ทดลองทดสอบให้นะครับ นี่ จริงๆมันหนีบไม่ค่อยจะอยู่เท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้นะครับผมก็ จะเอามา วางไว้กับ เซตที่เป็นของ ZD toys นะครับที่ผมสะสมไว้นะฮะ นี่ก็จะเป็น Mark 2นะครับ ถ้าใครได้ดูหนังคงจำได้นะครับผมที่ Stark เนี่ยได้สร้างขึ้นมาหลังจากที่เขาติดถ้ำนะครับเขาก็ผลิตตัวนี้ออกมาหลังจาก Mark 2นะครับก็จะเป็นตัวนี้ Mark 3ที่ผมพูดถึง Mark 3มีไฟนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้กดได้เลย นี่นะครับก็จะมีไฟตรงหน้าอก นะครับแล้วก็ตรง ดวงตา Mark 4คือตัวนี้นะฮะ Mark 4 Mark 5อยู่ในนู่นนะครับ Mark 5เนี่ยก็จะมีความ โดดเด่นที่ไม่เหมือนตัวอื่นก็คือ จะมี กระเป๋าอย่างนี้ให้นะฮะ Mark 6เนี่ย ก็จะแตกต่างจาก Mark อื่นๆก็คือไฟตรงหน้าอกจะเป็นสามเหลี่ยม นะ นี่ พอจาก Mark 6มา ก็ Mark 7ก็กลับมาวงกลมอีกแล้วนะครับ แต่ว่าสัดส่วนเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้จะเป็นเหลี่ยมๆเรียวๆนะฮะส่วน Mark 7ก็จะกลับมาเป็นแบบ กลมๆนูนๆนะฮะ Mark 7เนี่ยก็ถ้าใครได้เห็นนะครับ ก็จะเป็นตอนที่สตาร์กเนี่ยตกมาจากตึกนะครับ แล้วสตาร์กก็สั่งให้นำเกราะนะครับลงมา คือสวมใส่ในระหว่างกำลังตกลงไปจากตึกนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นี่เองนะพอเวลาเรานำมาจัดวางเป็นเซตนะครับของ ZD Toy เนี่ยที่ เป็นสเกลอย่างเงี้ยนะครับ เป็นสเกลเดียวกันเนี่ย จากค่ายเดียวกันนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะแบบลงตัวนะครับ ใครนะครับที่ชื่นชอบตอนนี้ Mark 7 ออกมาแล้ว ตัวต่อไปก็คือ จะเป็น Mark 42 นะครับ ก็ผม pre-order ไปแล้ว คงรออีกประมาณ 1 เดือนนะครับ ใครสนใจนะครับก็ตามซื้อได้แล้วนะครับ ตามเพจต่างๆไม่ว่าจะอยู่ในกลุ่ม ZD Thailand นะครับ หรือกลุ่มต่างๆที่เป็นกลุ่มของฟิกเกอร์ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้ Mark 7เนี่ยมาถึงไทยแล้วนะครับ ส่วน Mark อื่นเนี่ยมีแล้วนะครับ ใครที่ชื่นชอบใครอยากสะสมนะครับ เหมือนผมก็ ไปหาซื้อได้ผมแนะนำนะครับ มันสวยจริงๆ เวลาวางอย่างนี้นะฮะ วันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Mark 7 นะครับ สุดท้ายนะครับก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับ ฝากรายการใหม่ RICHMAN STREET ในช่อง Humhon on TV ไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ